วันนี้ผมจะพามาเรื้อนในประเทศสตาร์ทาวน์นะครับผมเป็นยังไงไปดู อยู่ในอีกรถอีกคันหนึ่งครับ เอ้า ชื่อสาวชื่อสาว ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่สาว ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
ไปไหนครับ
ไม่รู้ค่ะ
เอ้าแล้วรถไปไหนครับ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ
เอาให้ผมไปส่งไหมครับ
เล่นไม่ เล่นไม่เป็นอ่ะ
ขึ้นมากับผมเลยดีกว่า
เห็นเขาแนะนำว่าให้ไป
อ่ะเดี๋ยว
แลนสีเทาอ่ะ
เอาเดี๋ยวผม
เอาไปแลนสีเทาได้ไหม
โอเคครับเดี๋ยวผมพาไป
โอเค
คน ได้สาวเว้ย ไปแลนด์สีเทาใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เพิ่งเข้ามาเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
เอาแล้วจะไปทำไมแลนด์สีเทาครับ
ก็ มีคนบอกว่าส่วนใหญ่เขาอยู่แลนสีเทา
อ๋อแลนด์สีเทาเป็นแก๊งนะครับ
อ๋อจริงเหรอไอ้มงกุฎสีเทาอ่ะ
ใช่ครับเป็นแก๊ง แก๊งอะไรไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับมันเป็นแก๊ง
ส่วนใหญ่เขาไปยืนไหนกันอ่ะ
ไม่แบบแถวกาลาดแถวแก๊งตรง มันเป็นแลนด์นะครับมันเป็นแลนด์เทาอ่ะ มันน่าจะมีแก๊งอยู่นะตรงนั้นอ่ะ
แล้วสีฟ้าล่ะ
อะไรนะครับ
แล้วสีฟ้าล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็เข้ามา
งั้นไปส่งเราสีฟ้าก็ได้
ตรงไหนอะมาร์คสิ
เลือดตรงไปนะคะตรงไป
อ๋อไม่เดี๋ยวผมพาไปสีเทาดีกว่าผมแบบคนโคตรเยอะ อันนี้ ไม่มีรถเหรอครับ
ไม่รู้รถอยู่ไหนไม่รู้
อ้าว อันนี้น่าจะเป็น แลนด์ของ SMD นะครับแก๊ง SMD ครับ
อ๋อ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปฟาร์มไปปะ
ไม่เอาไอ้ฟ้าว
ทำไมอ่ะ
เอามาดูเฉย
อ๋อ มาดูเฉยๆว่าคนเยอะไหมอย่างนี้เหรอ
ๆมาดูว่าเขาเล่นกันยังไงเฉยๆค่ะไม่ได้จะมาอยู่
อ๋อ แล้วปกติอยู่เซิร์ฟไหนครับ
แค่ดู อยู่ลาซิตี้ค่ะ
อ๋อลาซิตี้ นี่ครับแลนเทาแลนเทา นี่ครับ
ไม่เห็นมีคนเลยอ่ะ
นี่ครับแลนเทาถ้าแบบแก๊งอื่นขึ้นไปเนี่ยมีเรื่องนะครับ
อ้าวแล้วเราขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
เราเป็นประชาชนครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
จะไปเลยเหรอครับ เชื่อทุกคนกูได้สาวอ่ะ เชื่อกูลืมขอเบอร์เลยเขาอยู่ลาซิตี้อ่ะไอ้เชี่ยแม่งกูได้สาวทำตัวไม่ถูกเลยเขินเลยเชี่ย แล้วเขาไปทำไมวะแลนเทาไปหาผัวเขาหรือเปล่าวะทำไมภาพเป็นแบบนี้วะทุกคน ใช่แม่งไม่เข้าใจเลยวะ ภาพไม่เหลือก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้อ่ะเป็นไรไม่รู้อ่ะโอ้โห เกี้ยวสาวได้สาวเฮ้ยทำไมภาพไม่โหลดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตปรับยังไงวะทุกคนให้ภาพโหลดอ่ะ ผมปรับไม่เป็นอ่ะผมเพิ่งเล่น นี่ผมพาปรับ โอ้โห เห็นนะ เดี๋ยวไปหาที่ปรับ ดีๆก่อน เดี๋ยวผมไป หาที่ปรับ ดีๆก่อนแป๊บนึงนะครับทุกคนก็ ขออนุญาตในภาพที่ภาพไม่สวยนะครับเพราะยังไม่ได้ปรับเลยนะ ขออนุญาตปรับแป๊บนึง เซคาฟูมาแล้ว มาแล้วครับทุกคนมาแล้วโอ้โห สตาร์ทาวก็ ลำจัดเลยนะ โห
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Time
รถเกือบหายเลย
ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
โอเคทุกคนภาพสวยแล้ว ภาพดีแล้วครับผมไม่ลอยไม่อะไรแล้วเป็นเหมือนเดิมปกติทุกอย่าง โอเค ผมพาไปหาสาวคนนั้น นี่ครับดู เชี่ย นี่ผมพาไปแลนด์นี้แลนด์นี้แลนด์ มีคนป้าทุกคน พาไป ยังเมาเลย เฮ้ย ก็โดนตีอ่ะไอ้เหี้ยแม่ มันเบิกรถตรงไหนอ่ะกูเก็บรถทำไมเจอละ ในวันนี้ก็จะ ได้ กวนคนไหมเนี่ย ถ้ากูไม่ได้กวนคนเนี่ยอยู่ไม่ได้นะเนี่ย ก็ไปที่เฮ้ย เชื่อกูไม่กล้าแม่งกูก็กลัวน่าจะแก๊งนะน่าจะแก๊ง โอ้โห skill การขับรถรถกูจะพังแล้วเชี่ย มาวะเดี๋ยวพาไปเลี้ยนอุ้ยอุ้ยเชี่ยทำไมค้างทำไมกระตุก ทำไมกระตุก เจนเจนเจน ตัวนี้คนเยอะคนเยอะ โอ้ ผมไปปรับภาพมาใหม่ภาพไม่มีตกสีไม่มีตกนะครับผม นี่ตรงนี้แหละรถโคตรเยอะ ดูดิ ดู โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย จุดฝากพาหนะ ฝากได้ หนึ่งคันเท่านั้นอุ้ย เชี่ย ไอ้สัตว์เอาออกไปดิรถเชี่ยอะไรเนี่ย จะฝากรถเอาออกไป เอาออกไปดี จะไปเอารถกู หวานเจี๊ยบกูดิ แบบนี้หวานเจี๊ยบดิ เนี่ยโอ้ เบื่อว่ะ มึงเอาเข้ามาทำไมเนี่ย โหรถระเบิดไอ้เหี้ยส้นตีนเหอะ เดี๋ยวกูได้รถมันล็อกไหมทุกคนเนาะทุกคนว่ารถล็อกปะ เอาเข้าไป มึงก็ <coughs> เอาอีก ดูดิดูดิ พอน่าจะได้ละ ถ้าไม่ได้กูก็รถกูไว้นี่แหละ โอ้ อีกนิดเดียวมันก็ไม่ให้กูอ่ะ ก็คือซา ครับ อ๋อกูรู้แล้ว กูโง่ตั้งนานอ่ะ ขออนุญาตยืมรถ เนี่ย จบข่าวนะครับ โง่จริงๆ อ้าว โอ้ ช่าง กูขี้เกียจเก็บละล็อกรถไว้ เฮ้ยรถใครอ่ะ เฮ้ย ล็อกรถปะเนี่ย เชื่อแม่งล็อกรถว่ะไอ้เหี้ยผิดพลาด ทำไงอ่ะทีนี้ ไม่มีรถขับอ่ะ ปกติเขาไม่ล็อกนะครับพวกนี้ พวกแบบคนรวยอ่ะเขาจะไม่ล็อกผมพาเหิน นี่เดี๋ยวผมรีวิวจุดเหินจุดจริงบางดอย ไปแล้ว เป็นไง เดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่ง ตรงนี้แหละครับทุกคนเจอแล้วมา ชนให้เละเลยพวกปักซิ่งๆเนี่ย เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนนะ จะไปไหนกูวะเนี่ย โหรถใครไม่รู้อ่ะขี่มาเพิ่ม รถคันนี้โคตรดีอ่ะ นี่มีรถปะไม่มีว่ะ อยากกวนคนว่ะไอ้ช่า เดี๋ยวผมพาไปแบบรุ่นใหญ่เลยฟอร์มรุ่นใหญ่รุ่นโตอ่ะแบบ ไปกองปูนบอกว่า พี่ครับเอ้ย <coughs> บอกว่า เฮ้ย ขอได้ปะนี่เขาก็จะบอกว่าโอเคครับผมเอาไปเลยครับเป็นไงกูรุ่นใหญ่รุ่นโตกูเจอรถ กูว่าทรงนี้จะ เฮ้ย มีคน ฮัลโหลครับพี่ชายพี่ชายครับ พี่ชายครับ พี่ชาย มีคนอยู่ไหมเอ่ยไม่มีเว้ย ฮัลโหลครับพี่ มีคนปะ ไอสัตว์กูได้รถแล้ว โหยทุกคน คุณกูได้รถเชี่ยมาดิสัตว์พาไปกลางคนโหโคตรแรงเชี่ยมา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 ไอ้สัตว์กูได้รถแล้วเดี๋ยวพาไปจกปูนเลยจกปูนในเมืองเลยไปกลัวอะไรอ่ะ ดูดิ กลัวอะไรวะเดี๋ยวขอไปตรงนั้นก่อนนะขอไปจกปูนนอกเมืองแป๊บ ขออนุญาตเลยไปแบบความใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นโตอ่ะ กูได้รถแล้วกูบอกเลยกูได้รถเชี่ยรถใครวะรถแข็งไหนอ่ะ จอดไว้บนมือแบบนี้ก็เสร็จกูดิ ตรงนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงไหนอ่ะ ถ้าไม่ใช่ตรงนี้มันจะตรงไหน โอ้โคตรแรงนี่เชี่ย โอ้ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ตรงนี้เชี่ย มาร์คผีเฉยแหละรถโคตรแรง บอกเลยตำรวจมีดุ้งอ่ะดุ้งเฮือกอ่ะบอกเลย รถใครไม่รู้อ่ะแต่ถ้าทำงานนอกเมืองเนี่ย ว่าคันนี้ไม่โคตรแรงว่าเดี๋ยวเอาไปจกปูนอ่ะเดี๋ยวไปจกปูนดีกว่านะ ทางเราสายนี้อยู่แล้ว รถจะพังแล้วอ่ะ รถแดงแป๊ดแล้ว นี่นี่นี่ ไม่ใช่อ่ะ ปูนอยู่ตรงไหนวะ แม่งจำไม่ได้อ่ะนี่ตรงนี้ถ้าไม่ใช่กูให้เตะ นี่ไงโดนกูหนึ่งสเต็ป เฮ้ยเดี๋ยวผมไปพาไปขอเงิน ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหมคะได้ยินไหม
เอาขอโทษนะครับ เอ้ยขอ
ได้ยินไหมคะได้ยินไหม
ได้ยินครับขอโทษนะครับ
ค่ะ
เอาตังค์ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โอเคครับขอโทษนะครับ
ค่ะ
เอาผู้หญิงอ่ะไอสัตว์กูดูแบบเป็นผู้หญิงก็ฟอร์มแอคฟอร์มตึงหน่อยดิสัตว์เอ้ย เชี่ย แบบชนแต่กูกะชนเต็มบบเลยเมื่อกี้อะไอ้เหี้ยแต่เป็นผู้หญิงไง อ้าวได้เล่นดิ โอเคได้ละ หนึ่งอัน ทำไมจกไม่ได้อ่ะ ตรวจพอไหมเนี่ย ตำรวจเท่าไหร่ ตำรวจไม่รู้อ่ะ ทำไมจกปูนไม่ได้วะ กด เอา เอาใช่ตำรวจไม่พอเหรอเนี่ยกูลืมดูเลย กูดูไม่เป็น มีใครอยู่ตรงนี้ปะเดี๋ยวพาไปป่วน ถ้าแบบ เอางี้พาไปเลี้ยนแค่นั้นแหละ ถ้าตำรวจไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมพาไป ที่กาลาดฟอร์มใหญ่ฟอร์มตึงเฮ้ยกูรู้แล้วพาแบบ ไปชนรถแล้วไปขอตังค์เขาปะอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวถ้าเป็นผู้หญิงผมจะชนปุ๊บผมจะให้ตังค์แต่เป็นผู้ชายอ่ะ กูขู่เลยไม่เอาตังค์มาโดนไม้อะไรอย่างเงี้ย คันนี้ก็แรงฉัดเลยใช้ได้เลย เจอ กูเจอหนึ่ง กูบอกเลยกูมาแล้วกูมาเฮ้ยทำไมรถมันแรงจังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยอันนี้รถอะไรเนี่ยทำไมตามไม่ทันเนี่ย เฮ้ยรถอะไรวะ รถอะไรอ่ะ รถอะไรอ่ะเฮ้ยจอดดิ เฮ้ยไอ้สัสไปเร็วมาเร็วนะเนี่ยไปดิวิ่ง โอ้ย ไปแล้ว ฮัลโหลครับ อ่า ไอ้สัสไอ้สัสได้ดิได้ได้เจอกูเอางี้ ไปไหนแล้ว กูเจอ อุ้ยอุ้ย ผู้หญิงฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ค่ะค่ะ
ขอโทษครับ เอาตังค์ไหมครับ เฮ้ย พี่สาวพี่สาวครับพี่สาวครับลงรถเดี๋ยวผมซ่อมรถให้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นประตูมันพังแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมซ่อมให้ครับผมขอโทษ
เออ รถมันยังไม่พังเลยเหลือตั้ง50
โอ้โหแบบนี้มันจะพังแล้วครับ
อ่ะอยากซ่อมก็ซ่อม
โอเคครับ ขอโทษนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะขึ้นรถให้ก่อนขึ้นรถให้ก่อน โอเค
อันนี้ฟาร์มประจำเลยเหรอครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะก็ฟาร์มเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับ
ค่ะ
สัตว์กูเจอสาวไงแล้วกูฟอร์มรุ่นใหญ่ไงมึงดูรถกูด้วยดูรถด้วย <coughs> เสียกล่องซ่อมไปอีกเชื่อเอ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปฟาร์มไปไม่เอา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 คอมเสร็จแล้ว ไม่ฟาร์มไอ้เหี้ยกูจะไปรอเวลาแล้วจะไปจกปูนนะโอเค รอเวลา ตามล่ารถโคตรนานอะเอางี้ ไม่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 ไปรีวิวเดี๋ยวรถโดนขโมยเหี้ยเดี๋ยวได้เดินกลับ เป็นไงทุกคนแบบกูลืมขอเบอร์เชื่อลืมขอเบอร์เลย ฮัลโหลครับลืมขอเบอร์เสียดายว่ะกลับไปใหม่ได้ทันไหมวะ เนี่ยดูจุดฟาร์มกูรู้เลยว่าเขาจะไปไหนเมื่อกี้เขาอยู่ตรงจุดนี้เขาก็จะไปจุดนี้อ่ะ กูไม่ไปไกลเกิน หาคนใหม่ครับหาคนใหม่ อะไรอ่ะ กิจกรรมดูดกุ้งเชี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยเก็บทุกข้างทางเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ รถพุ่งจัดขวาลากลายเขาเลยหนึ่งสเต็ป ดูการ control รถผม ดู ไม่ไงจัดเซตสวยๆ เจอรถดู เฮ้ยมักง่ายเกิน ใช่นี่มักง่ายเกินไปแล้วเฮ้ย นี่ไงโดยกูไปหนึ่งสเต็ปโอ้โหทำไมรถกู เฮ้ยชนนะมันชนกูอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ยอมนะ ไกลไม่ยอมนะไกลไม่ยอมนะ ไหนอ่ะไกลไม่ยอมนะ ไหนมันอ่ะ ไกลไม่ยอมนะใครทำอ่ะ ไปแล้วจ้ามีคนด้วยไอ้สัตว์ใครไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ใช่คันนั้นป้าที่ชนผมอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่รู้นะกูไปก่อนแหละไอ้เหี้ยกูรีบไปละ เจอกันวันพรุ่งนี้เว้ย รถกูจะพังไอ้เหี้ยเดี๋ยวพาไป แล้วกูจะซ่อมรถกูรู้แล้วมันมีจุดซ่อมรถเว้ย เซิร์ฟเนี่ยมันมีจุดซ่อมรถ พาไปซ่อมรถนะครับฟู เรียบร้อย อะไรอ่ะ โอ้โหกล่องซ่อมเหลือกล่องเดียว ต้องไปซื้อเงิน20,000นี้กูจะเอาให้คุ้มกูบอกเลยนะกูจะชนแม่งให้ยับเลย กูได้รถมาใหม่นะครับนะ เดินเต็มบบอ่ะไม่ใช่เซิร์ฟผม ปะ เดี๋ยวก่อนแรกก็ เฮ้ยประตูเปิด เน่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 เฮ้ย รถใครรถใครเฮ้ยรถใครพี่ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยรถบัสไอ้เชี่ยแม่ไม่เล่นด้วยแหละ อันนี้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่เอาไม่เอาเฮ้ยกูเจอ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน อุ้ยไอ้เชี่ยเกือบรถส้นตีนเลยปะล่ะ เกือบรถส้นตีนเลยปะล่ะ เฮ้อ หากวาวอ่ะ หากวาวอ่ะ อันนี้ผมพาไปรีวิวชุดเหินนะครับผม ซึ่งก็น่าจะรู้กันแล้วแหละว่าชุดเหินน่ะมันมีไหนบ้าง แต่ขออนุญาตเรียนก่อน อุ้ย มากับผัวปะ เชื่อเทสลาอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลครับทำไมเขาชนเมื่อกี้ทำไมไม่ ไปเอาเรื่องกับเขาครับ โอ้ย เจอ บอกเลยนะกูไปแล้วจังหวะนี้กูมุ่งไอ้เหี้ยฟอร์มเป็นคนดีไงเห็นผู้หญิงแล้วฟอร์มเป็นคนดีแต่อันนี้ใครไม่รู้อ่ะลุก เอ้า กูโดนไป เอาไอ้สัตว์ ฮะ อะไรอ่ะ อ้าว โอ้ยคนดูเท่านี้ก่อนนะเหี้ยกูโดนแบนปะเนี่ย